เอ ไว้ เอาถือเอง ใช่จุดเยอะมากเอ้าเดี๋ยวก่อน ลูกค้ารู้ได้ไงอ่ะ
อืม
ลูกค้าบอกว่าใช่จุดเยอะมาก
จุดเยอะมาก
ลูกค้ารู้ได้ไงอยู่แถวบ้านผมเหรอ ผมสวย ข้างบ้านจุดควันนึกว่าไฟไหม้ ของผมมันจุดเยอะมากเว้ยแล้วผมก็กลัวเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าแถวเนี้ยคือแถวโกดังตรงโกดังมันก็ใกล้ใกล้บ้านใช่ไหมคือมันเป็นมันเป็นหญ้าเยอะเว้ยผมก็กลัวแม่งตกลงหญ้าแล้วไฟไหม้มากเลยจริงเมื่อวานนะจุดเยอะแบบเยอะมากอ่ะ ไม่ใช่ประทัดนะครับเป็นพลุอ่ะพลุแบบพลุแล้วมีสะเก็ดลงมาใช่ป่ะ ขอรองเท้าฟรีได้ป่ะ <laughs> ขอฟรีทำไงอ่ะ นี่ไงอั่งเปาให้ลดห้าร้อยนี่ลดคนละห้าร้อยเนี่ยอั่งเปาผมเนี่ยขอมาให้เนี่ย ของ creator ล้วนๆเลย Air Force One ผมไม่ได้ขาย Air Force One สีขาวธรรมดาเลยผมขายตัว ยู วี อะโดนแดดแล้วเป็นสีได้ผมมี เป็นสีขาวเหมือนกัน ถ้าสั่งสีสามมาใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้ครับสามารถเปลี่ยนได้ทุกคู่ครับผมรองเท้าทุกคู่สามารถเปลี่ยนได้ครับผมสามารถเปลี่ยนไซส์ได้แต่ไม่สามารถเปลี่ยนรุ่นได้นะ สามารถเปลี่ยนไซส์ได้ทุกคู่ครับแต่ไม่สามารถเปลี่ยนรุ่นได้เนี่ยผมจะมีแต่ Air Force ตัวนี้ ยู วี มันจะเป็น Air Force แบบว่าโดนแดดแล้วเป็นสีอะ ไฟ black light ไปไหนวะ ไม่เห็นหลายวันแล้วนะ เอาไปเก็บวันนั้นเลยเหรอ
ไม่ทุกทีจะเก็บตรงนี้ไงพี่
บ้าพี่วางบนโต๊ะทุกทีอะ อ๋อพุทธมณฑลพุทธเยอะมากใช่ไหมเขาจุดกี่วันวันนี้เขาจุดนะอยากรู้เหมือนกัน วันนี้เขาจุดกันปะ แล้วผมแม่งไปอ่านไอ้นี่มาว่าเขาห้ามตัดผมวันตรุษจีน ผมก็เลยไม่โกนหนวดไม่ตัดผมเลยยาวเขาเนี้ย เนี่ย เห็นไหม โดนแดดแล้วเปลี่ยนสี เอาวันนี้เนาะวันนี้วันนี้วันนี้หน่อยหน่อยวันนี้น้อยใช่ไหม นี่เห็นไหม ถ้าโดนแดดแล้วมันจะเปลี่ยนสีได้ Speedcat ใส่ตรงไซส์เลยครับ มันคือ Air Force ธรรมดามันเป็นเขาเรียกว่า Air Force วัน ยู วี มันจะหายากกว่าธรรมดาประมาณเก้าสิบเก้าเท่าอ่ะ เออหายากกว่าตัวธรรมดาประมาณเก้าสิบเก้าเท่าแต่ผมขายราคาเหมือนตัวธรรมดาอืม เนี่ยมีตัวนี้อยู่ เดี๋ยวไซส์จะมาเติมด้วย เอาปาว่าปิดเสียงดีกว่ามีเธอ อุ๊ยแบตหมดอุ๊ยแบตหมดละ สั่งแซมบ้าไปแล้วครับโอที่วอสขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆนะครับตรุษจีนแล้วก็ อังเปาผมให้ทุกคนไปแล้วห้าร้อยบาทเนี่ยใช้กันด้วย ถ้าคุณสังเกตดูดีๆนะร้านอื่นคูปองจะหมดกันหมดแล้วแต่ผมไม่หมดเพราะว่าเรามาจากฝั่ง creator ฝั่ง creator เป็นไงเหมือนพี่บุ๋มไลฟ์อ่ะเหมือนพี่สาวผมไลฟ์อ่ะขอคูปองเป็นแบบนั้นครับใช่ มันคือคูปองที่ ที่ตัวเราขออ่ะไม่ใช่แบบเราไปร้านค้าแล้วเขา TikTok ให้เราไม่ใช่ อันนี้คือผมไลฟ์แบบ creator ผมผมต้องมีสองช่องไงช่องหนึ่งเพื่อดึงตะกร้ามาเพราะว่าเราเป็น creator ช่องนี้เราเราไม่มีตะกร้าเป็นของตัวเอง เพราะเราเป็นแค่ผู้ขายและผู้จัดอืม น้องบ้าใช่สิเออสี่สิบ สี่สิบจุดห้าแล้วก็สี่สิบเอ็ดจุดห้าจะเข้าอีกทีวันที่สิบครับมันมาไม่ทันรอบนี้มาไม่ทัน คุณหนูเสื้อแดงกดตะกร้า คุณหนูเขาไปไหนไม่รู้ในวันนี้แต่งตัวรอละเดี๋ยวพาไปเดินแฟชั่นหน่อยไหมสเวนเซ่นต่อละกันมีเธอว่าไงหรือจะไปโรงพยาบาลหืม ที่โรงพยาบาลเขาแจกตุ๊กตากันวันนี้หรือจะไปโรงพยาบาลดีไปไหนดี เออทิ้งละโอเค ไม่มีเสียงก็ทิ้งเลย ไปหาลุงพีทกับป้าบุ๋มไหมแจกตุ๊กตาอยู่ไปไหมอืม อืม ถือ อ่ะแบตแบตไปหมดแล้วอ่ะอุ้ย มีแบตอีกแล้ว ตะกร้าซีเอ็ดคืออะไรพูม่าสีน้ำตาลสามเก้าเข้าวันไหนอีกนานเลยครับกลางเดือนเออประมาณวันที่สิบกว่าแต่แจ้งก่อนนะว่าสปีดแคทรอบหน้าไม่ใช่ราคานี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณใส่สามเก้าผมแนะนำกดสี่สิบครับมันแค่ต่างแค่
บูเก
ศูนย์จุดห้า เซนถ้าอยากได้ราคาวันนี้นะพอรอบหน้าเนี่ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับคูปองนะครับราคาปรับขึ้นเพราะว่าทุนแพงขึ้นครับอันนี้แจ้งเลย ตัวสีน้ำตาลสีเดียว
ซีเอ็ดบูเกครับ
ฮะ
บูเก
บูเก
บูวิปเปอร์
บูเวเปอร์ นี่ครับบูเวเปอร์